เป็นแฟนกันนะ
เป็นค่ะ
นี่ไอสารเลวแกคิดจะจับปลาสองมือเหรอฮะ
ไม่ใช่ นัตตี้เดี๋ยวก่อนสินัตตี้ คุณนาวหนูเป็นบ้าหรือไงมาขัดขวางพี่ขอนัตตี้เป็นแฟนทำไมเนี่ย
ก็หนูเป็นคนที่พี่แอบชอบมาตลอดไม่ใช่เหรอคะ
ฮะ พี่ แอบชอบหนู มาตลอด
ใช่ค่ะ เฮ้ยแก พี่บอส พี่บอส แกจำได้ปะ พี่บอสเขาเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยเรียนคณะเดียวกับเราอะเขาแอบชอบฉันมาตลอดเลยนะเว้ยแก
จริงเหรอแต่เมื่อกี้แกทักเขาเขาไม่เห็นตอบกลับแกเลยนะ
โอ้ยเขาก็คงอายแหละแกเพราะเขาเห็นฉันมากับเพื่อนไง <laughs> ฮะถ้าแกไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเปิดให้แกดู อ่ะนี่ไลน์พี่เขาอะตั้งชื่อว่า Boss Now Boss เนี่ยมาจากชื่อพี่เขาส่วน Now เนี่ยมาจากชื่อมะนาวแค่นี้ก็เห็นแล้วปะว่าพี่เขาอะชอบฉันนะ เฮ้ย นี่แกยังไม่เชื่ออีกเหรอ นี่เดี๋ยวให้ดูอีกทีก็ได้ รูปโปรไฟล์ไลน์พี่เขาอะเป็นรูปซิลิก้าใน ROV แกดูสิว่าตัวซิลิก้าเนี่ยแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดขนาดไหน เปรี้ยวจี๊ดมาจากมะนาวแค่นี้ก็ชัดแล้วปะแกว่าพี่เขาชอบฉันนะ <laughs> ใช่ปะ พี่บอส นี่ พี่ก็พักอยู่ที่นี่เหมือนกันเหรอคะ
อ๋อพอดีพี่มาเช่ากับเพื่อนอยู่เนี่ย
แต่หนูจำได้ว่าที่ทำงานพี่ไกลจากตรงนี้มากเลยนะ แต่มาพักที่นี่อย่าบอกนะว่าเป็นผู้ชายโสดตัวคนเดียว
อ๋อจริงๆมันก็เป็นเหตุผลนึงอ่ะเดี๋ยวพี่ไปกันนะพอดีพี่รีบ
ค่ะ <laughs> ที่เขามาพักที่นี่เพราะว่าเขาอยากใกล้ชิดเรามากขึ้นน่ะ
มะนาว ชาไข่มุกมีแก้วเดียวนะพี่ตั้งใจเก็บไว้ให้ หนาวใช่ไหมเดี๋ยวบอกพนักงานเพิ่มแอร์ให้
ไอ้น้ำ ใส่ใจแกขนาดเนี้ยฉันว่าพี่เขาชอบแกแน่เลยว่ะ
แล้วสิ่งที่พี่ทำให้หนูมาตลอดอะหนูรับรู้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วหนูก็ยอมเป็นแฟนกับพี่นะ
แต่พี่ไม่ยอม เพราะพี่ไม่ได้อยากเป็นแฟนกับหนูทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นหนูเป็นคนคิดไปเองหมดเลยเนี่ยรู้ปะ จริงๆชื่อไลน์ที่พี่ชื่อบอสนาวเนี่ยพี่มีแก๊งเล่น ROV เขาชื่อแก๊งนาวส่วนรูปโปรไฟล์ที่เป็นตัวละครซิลิก้าเพราะพี่เป็น carry สายโหดไงพี่ชอบตัวละครตัวนั้น แล้วที่พี่ย้ายคอนโดมาใกล้หนูก็เพราะ ไอ้เสือไงจำมันได้ไหม หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้เสือมันคอย ปกป้องหนูอยู่ห่างตลอดเลยนะ
เสือ เสือไหนเหรอคะ
ฮะ หนูจำไอ้เสือไม่ได้เหรอเรื่องทั้งหมดที่หนูเข้าใจผิดเนี่ยว่าพี่ชอบหนูมันเกิดจากมันนะมันเป็นต้นเหตุ โหมึงจะพักที่นี่จริงดิ มันไกลที่ทำงานกูนะเว้ยแล้วมันก็แพงด้วยอะ
ฉันเพิ่งเก็บของเสร็จเองเหนื่อยมากแต่ว่าห้องใหญ่นะจ๊ะมาปาร์ตี้ได้
กูเอาที่นี่แหละ ค่าเช่ากูออกเองส่วนค่าน้ำค่าไฟมึงออกโอเคป่ะ
เพื่อผู้หญิงมึงยอมเช่าแพงขนาดนี้มึงคิดว่ามึงคุ้มวะ
เอานะกูก็อยากให้เขาจำกูได้อะ ไอ้บอส เดี๋ยวมึงเอาแก้วที่มีไข่มุกเนี่ยให้มะนาวด้วย ส่วนเรื่องแอร์ไปบอกพนักงานให้ปรับขึ้นด้วยพอดีว่ามะนาวแกป่วยง่ายอากาศเย็นแบบนี้เดี๋ยวแกไม่สบายเอา
เดี๋ยวกูจัดการให้เป็นห่วงคนนี้ ยก นี่ของมะนาวนะ ลงทุนใช่ไหมกูจัดการให้แล้วแต่ถ้าเขาจำมึงไม่ได้มึงก็จัดการเองแล้วกัน
ได้ ทุกคนครับผมไปฟิตเนสมาได้ซิกแพคไม่ต้อง5ก้อน
เสือมันทำเพื่อหนูมาตลอด ตั้งแต่สมัยมหาลัยจนถึงตอนเนี้ยแต่แม้แต่ไลน์เนี่ยมันยังไม่กล้าขอหนูเลย จำมันได้ยังไงเสือ
หนูจำได้แล้วค่ะที่ร้านไอติมไผ่ทอง
นี่น้อง คือตกลงมีตังค์จ่ายไหมเนี่ยฮะ ทำไมนักศึกษาสมัยนี้จนจังวะ
กระเป๋าตังค์หนูน่าจะโดนขโมยไปนะคะ
มีเงินปะเนี่ยไม่มีเงินก็หลีกไป
เร็วๆหน่อยได้ปะ
เสียเวลาร้อนก็ร้อน
เดี๋ยวผมจ่ายแทนเธอเองครับ
สแกน QR code ด้านล่างนะครับ50 บาท
พี่ช่วยนัดพี่เสือให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ
คือบอสบอกพี่ว่าหนูอยากเจอพี่เหรอหนูจำพี่ได้แล้วใช่ไหมอ่ะ คือพี่อยากทักหาหนูหลายครั้งแล้วนะแต่ว่า พี่อายอ่ะ
งั้น ครั้งนี้หนูจะเป็นคนลุกเองค่ะ งั้นเรามาสแกนเพิ่มเพื่อนกันหน่อยดีไหมคะ
จริงเหรอจ๊ะ ได้เลย
50 บาท นี่มันเกี่ยวกับคนรับเงินนี่คะ
เอ้าก็ใช่ไงคือเงินเนี้ยคือเงินที่หนูติดพี่นะ จำร้านไผ่ทองได้ไหม ฝัดคืนได้ต้องหลายปีอะ เขียนชัดขนาดเนี้ยถ้าเห็นนะต้องนึกขึ้นได้แน่เลย บอสแต่แกช่วยเอาแก้วนี้ให้มะนาวทีนะพอดีมันเป็นแก้วเดียวที่มีไข่มุก แอร์เย็นขนาดนี้ ถ้าเธอป่วยอ่ะเดี๋ยวก็ไม่เจออีกแน่เลย ส่วนเรื่องแอร์ไปบอกพนักงานให้ปรับขึ้นด้วย พอดีว่ามะนาวแกป่วยง่าย อากาศเย็นแบบนี้เดี๋ยวแกไม่สบายเอา
ลงทุนใช่ไหมกูจัดการแล้วแต่ถ้าเขาจำมึงไม่ได้มึงก็จัดการเองนะ
ได้ ทุกคนครับ ผมไปฟิตเนสมา ได้ซิกแพคมาต้อง5ก้อน
ฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็เพื่อ
ใช่ไงจำไว้นะ กฎของการยืมเงิน อย่าให้เจ้าหนี้ต้องทวง มีเมื่อไหร่ให้รีบใช้ กว่าจะคืนได้ เหนื่อยนะเว้ย
อืม